หาบเงินหาบทองเอาไปให้บ้านคนที่ชื่อทองล้วนกับสุเลนน่ะ
รู้จักไหมจ๊ะ
อ๋อบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยแวะมาเลยแวะมาเลย
อ๋อ อ๋อจ้า
เลยนะ
แวะมาเลยขึ้นเลย
มาเลยนะ มี
มี
ข้าวสารมีของกินของใช้
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อาหา ร
ขึ้นตรงไหน
นี่
ทางนี้จ้ะ
เดี๋ยวก่อนจอไว้ก่อนมันยังไม่ถึงเดินช้า
ย่อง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 
อีก3 นาที
ดูนาฬิกาก่อน
นั่นนั่น
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเข้ามาร่ำมารวย
ไปดูไปดู
โอ้ยอยากจะขึ้นแล้วเร็ว
เราอยากจะขึ้นแล้ว
ๆใช่แน่เหรอ
ใช่ใช่เขาชื่อสุเรนชื่อทอง
แน่นะ
จะเอาเงินเอาทอง
ล้วนบ้านเขา
ก็เอาโชคเอาลาภมาให้ด้วยเด้
ดูนาฬิกาหน่อยดู
อ
เอ้ยขอบคุณมากขึ้นมาเลย
นาฬิกาหน่อยเร็ว ดูนาฬิกาหน่อย
สุขภาพเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาให้ด้วย
รอก่อน 2 นาที2 นาที
7 นาที
เอา
8 9อีก2 นาที
มันจะขึ้นเลยเปล่า
บ้านนี้หรือเปล่าที่เขาว่าอายุจะยืนอยู่กันเป็นร้อยร้อยปีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาเงินเอาทองมาฝากนะจ๊ะ
เอาเลย เอาเลยป่ะขึ้นเลยเนาะ
เอาเลย
เอาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆก้าว เดี๋ยวเรายังไม่ได้เข้าบ้าน
มาถ้าใช่แล้วก็มาเร็วพากันเข้ามา โชคเอาลาภเอาเงินเอาทองมาเข้ามา
มาแล้วรับเงินรับ
เอาเลย
ถูกบ้านละถูกบ้านละเอาทองมาให้ละ
ทอง เจ็ด เจ็ด
ถูกบ้านแน่เลยหลังนี้
ร่ำรวยร่ำรวยขยับร้อนร้อน
อ้าวเอายัง
ทำไมมันนานจังวะ7 นาที
เจ็ดละ
ใจเย็นๆอี
อ๋อ
ก60 วิ
เดี๋ยวใจเย็นรอแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้โชคไอ้ลาภก็จะเข้าเหมือนกัน รอก่อน
เงินทองกำลังบินว่อนมาหาแล้วเนี่ย
ไอ้โชคไอ้ลาบรอนานเลย
รอก่อนเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเขาเปิดประตูรับก่อน
โอ้ย พอตอบปั๊บหายวัดไปแป๊บ F F F แหลกเลยครับ
F F F
อ๋อเขาเข้ามาในรูปแบบใหม่
อ๋อ
โอ้ยข้าซึ้งมาก
เนี่ยเงินทองมาจอดที่หน้าประตูบ้านแล้วเนี่ย
อ้าวเจ้าของบ้านไปไหนมาเปิดบ้านให้ทีเร็ว
แปดแล้วแปดแล้วอีกนาทีเดียวเจ้าของบ้านจะรับแล
โอ้ ย
มารับเงิน
้ว
เงินทองจะทะลักเข้าแล้ว
ด้วย
เร็วเร็วไหลมาไหลมาไหลมา
จะไหลเฮ้ยเงินจะไหล เงินทอง
ไหลมาแล
จะไหล้เข้าแล้ว
ว เร็วเร็วเดี๋ยวพี่จะขาด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เขามารับเอาไว้นะของเจ๊หน่อย ให้เจ้าของบ้านเขามารับเอาหาไป
เอา
โอ้ยแม่วัวทองคำมา
นี่ไงเงินกำลังไหลเข้าบ้านอยู่เนี่ย
อยู่แล้วพร้อมที่จะไหลเข้าตลอดเลย
นี่ไงไหลไปแล้วครึ่งนึงแล้ว
เอายัง เอายัง
ยัง
แป๊บ